จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป Reaction นะครับผมตัวอย่างละครของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับนั่นก็คือเรื่องม่านบังใจนั่นเอง ตัวอย่างเนี่ยได้ออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันแล้วนะครับม่านบังใจเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างด้วยแล้วก็มา Reaction นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ดูก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรตัวอย่างเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับม่านบังใจนะครับผมพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับประกบคู่กับมุกมุกดานะฮะเริ่มต้นฉากเลยก็จะเป็นฉากที่แบบว่าเปิดมาอย่างมีความสุขนะครับทันพฤทธานนท์เนี่ยพาเฟื่องระดานะครับแล้วก็ลูกสาวเนี่ยมาเที่ยวสวนสนุกกันนะฮะเฟื่องระดาเนี่ยเขามีความแค้นทันเนี่ยทำให้พ่อของเฟื่องระดาเนี่ยเสียชีวิตนะครับแล้วเมื่อตอนหลังเนี่ยที่เฟื่องระดาเนี่ยเขารู้ความจริงเข้านะครับทำให้เขาเนี่ยโกรธแค้นทันพฤทธานนท์มากแต่ว่าทันพฤทธานนท์เนี่ยเขาก็รับปากแล้วกับพ่อของเฟื่องระดาไว้ว่าเขาเนี่ยจะดูแลเฟื่องระดานะครับและในช็อตต่อไปเนี่ยก็จะเห็นฝ้ายสุภาพรนะครับผมเข้ามาเกาะหลังทันไว้ที่รับบทเป็นมนทิรานะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายหรือเปล่าที่มาแบบว่าหลงรักตัวของทันพฤทธานนท์นะฮะอาจจะแบบว่ามาแย่งชิงกับตัวนางเอกเฟื่องระดาเนี่ยเขามีแม่เลี้ยงนะครับผมที่ไม่ได้หวังดีกับเฟื่องระดาเลยนะฮะที่รับบทโดยพี่พิมพันธ์นะครับในฉากเนี่ยเขาจะบอกว่าระดาไม่ได้มีค่าแค่เงิน5ล้านบาทนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยตัวแม่เลี้ยงเนี่ยเขาจะออกอุบายให้เฟื่องระดาเนี่ยไปปอกลอกทันพฤทธานนท์เป็นการแก้แค้นที่เขาทำให้พ่อของเขาตายนะครับคือให้แบบว่ายอมแต่งงานกับทันเนี่ยเพื่อเข้าไปปอกลอกนะครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้เต็มใจที่จะไปแต่จริงๆแล้วทันเนี่ยเขาก็ยินยอมที่จะให้เงินกับแม่เลี้ยงนะเพราะว่าแม่เลี้ยงเนี่ยถ้าไม่ขายเฟื่องระดาให้กับทันเนี่ยเธอก็จะขายเฟื่องระดาให้กับเสี่ยครับด้วยความที่ทันเนี่ยเขารับปากกับพ่อว่าจะดูแลแล้วเนี่ยเขาก็เลยต้องซื้อตัวเฟื่องระดาเนี่ยเอามาไว้กับตัวเองเพื่อแต่งงานเพื่อเป็นภรรยาของตัวเองนะครับเพื่อเป็นการปกป้องเฟื่องระดาแล้วทันเนี่ยก็บอกว่าผมจะต้องทำยังไงเพื่อให้คุณเนี่ยเลิกแค้นผมอะไรเงี้ยเฟื่องระดาก็บอกว่าคุณก็ชดใช้ด้วยชีวิตของคุณนะครับอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของความแค้นและความรักนั่นเองนะตัวอย่างเขาก็บอกประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆกับเรื่องย่อที่ผมเคยอ่านไว้นั่นแหละนะฮะจากพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป